สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ javathailand.com นะครับ สำหรับเนื้อหาในวิดีโอนี้ก็จะพูดเรื่องการใช้ avg ครับ อันนี้ไม่ใช่แอนตี้ไวรัสยอดนิยมนะครับ เป็นฟังก์ชัน average นะครับ หาผลหาค่าเฉลี่ยนะครับ ไม่ใช่แอนตี้ไวรัสนะ อ่า หาค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องอธิบายเลยอะไรคือค่าเฉลี่ย ผมจะขอ select star ให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรบางอย่าง ให้ดูอะไรบางอย่าง เห็นราคาไหมครับ ราคาทุนไพโอนเนี่ย ร้อยห้าสิบมั่ง ร้อยแปดสิบมั่ง สองร้อยมั่ง เราไม่รู้เลยว่าค่าเฉลี่ยของหนังสือเนี่ยมันเล่มละกี่บาท เพราะฉะนั้น avg ช่วยท่านได้ ขอดูหน่อยเถอะ ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันเล่มละเท่าไหร่กันแน่ไอ้ราคาทุนนะครับ โอน avg นะครับ อ่ะ เอาง่ายๆ ดูก่อน ค่าเฉลี่ยคือเล่มละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ผมอยากรู้ผลกำไรอีก ค่าเฉลี่ยของผลกำไร Sale Average กำไรเฉลี่ย อ๋อ อันนี้เป็นราคาขายนะครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ผลเฉลี่ยของกำไรเมื่อขายต่อเล่มเรามาดูกันนะครับ เอาราคาขายตั้งลบด้วยราคาทุน อะไรดี อ่ะ ไม่ตั้งชื่อแล้วกันนะครับ เมื่อขายเนี่ยผลกำไรเฉลี่ยเล่มละ ห้าสิบห้าจุดหก บาท อันนี้คือการหาค่าเฉลี่ยนะครับ ใช้ avg ง่ายไหมครับ ง่ายมากเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วครับ ก็จบซะ จะได้ไม่เสียเวลา